នំតាដូចយ៉ាងតែបានដៃមិនបានខាក្រាប់ប มีให้โอแม่เปนเจ้าใหญเป็นเพียบีร้อยหนึวอะไรครับเพณคุณแม่ไงแม่ไหนแม่กีบมารด้ามนากาเรู้สูและแม่แม่ขันยูหอคุไม่ถูกไม่ให้ไแม่เลยไม่ถูกไปใช่แม่คอยุณงเก่งเขาก็แม่พี่เก่งไงแม่คือปาเกตใช่ไม่าเกตแม่พี่เหรอวะยูบากตเกตผมเจอแม่บ่อยโวยชิบหาย ข้าประกันที่แม่ใช้อยู่ทุกวันนี้เดี๋ยวคนอย่างมุงยังข้าประกันให้คนอื่นได้เหรอไอเทียนรถมึงไปเแน่จะตามยึดอยู่เลยอ่ะคุณแม่ขอบพระคุณครับครับผมขอให้คุณแม่เจริญวันเจริญคุณเออขอให้คุณแม่ป่วยพอแม่ก็ดีดีขอให้คุณแม่เรียนเก่งๆนะครับขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะฮะเงินหนึ่งอบาทนี้ได้ครับคุณแม่ครับร้อยหนึ่งนะฮะ ขอบคุณแม่นะครับขอคุณแม่นะครับสวยวันสวยคืนคุณแม่ยิ่งแก่ยิ่งสวยนะฮะคุณแม่โอ้คุณแม่สวัสดีโอ้คุณแม่ฮะชอบจังเลยคุณแม่คุณแม่สวัสดีครับมึงรู้จักโอ้โหไไอ้เนาะอะไรฮะมึงรู้จักแม่เขาเหรอไม่รู้กูชอบผู้หญิงปันหรอลอกนั่นแม่ลอกเหรอ อายุเท่าไหร่แล้วอะไรนะแม่อายุเท่าไหร่แล้วอีกไม่กี่ปีก็ถูกสามตัวบนแล้วแม่กลัวครับุณแม่ครับนี่คุณแม่ถูกสามคู่ด้วยจริงด้วยจริงจริงเมื่อที่แล้วผมก็สามคู่แม่หัวยเหรอรองเท้านะฮะขโมยเข้ามาขอบคุณคุณแม่ครับขอให้เต็มคุณแม่โอ้ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆอะไรนะครับถ่ายได้อันนี้ไม่ให้ตังค์อยู่เฉยไม่ให้ตังค์อยู่เฉยแม่ฮะ ได้แผอหัหลานมาดูสภาพก่อนนะ